สวัสดีครับพ่อให้น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายมะยงนะครับบ้านดอนเงินอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับวันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่4-5ตัวครับมาเปิดวันนี้เดี๋ยวได้สิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มากลางสายฝนเลย
ค่ะกลางสายฝนห่าง
<laughs> นะครับผมได้มาฮอดแล้วนะฝนตกพอดี
หายโดน ห่างหายโดนรอบนี้ส่งจับพี่น้องจับไปให้หลายตัว
แต่ว่า อ่ะเดี๋ยวเขาทายตากฝนกันเลยนะพี่น้องครับเพราะว่าพายุเขาพอดี วันนี้มีฝากอยู่หา6ตัวได้ไหมเนาะ
จ้า
เป็นสาวน้อย
สาวน้อย
อันนี้เอา คู่แรกเลยเป็นจะเปิดแพ็คคู่มาได้ไหม
ต้นอันนี้แพ็คคู่
เป็นน้องหนึ่งกับน้องสองแม่งเลย
น้องนึงก็น้องสอง
น้องหนึ่งน้องสองเนาะเป็น
ลูก
ควายสาวน้อยมีใบให้กันไหมแม่
ค่ะ ค่ะลูกอัน ลูกล้านหาแสนกับปังค่ะ
เอาน้องนึงเนี่ยตัวไส้นะลูกไผ่แม่ลูกตัวไส้เนี่ย
ใช้ตัวใส่
นี่ครับตัวนี้
ตัวนั่นลูกอัน ล้านหาแสน
ล้าน500,000เนาะ
จ้า
แล้วก็ตัวนี้ลูกปังแปดริ้ว
บ่เอาดอก
มีเอกสารนะแม่เนาะ
ค่ะมีเอกสาร
เอกสารมีแต่ว่าให้ขอให้พี่น้องเบิ่งกันฝนตกนะครับแม่เก็บเอกสารไปก่อนก็ได้นี่เอกสารเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งก่อน แล้วค่อยเก็บนำใบมันสิเปียกนะครับเดี๋ยวผมถือลมพร้อม แต่ว่าเอกสารมีทั้งสองจักเดือนครับแม่
ทั้งสองจ้ะ สิเข้าปีอันนี้11 เดือน
อันนี้ขวบปีเนาะ
ค่ะ
อันนี้11 เดือน
11 เดือน
น้องหนึ่งลูกสาวล้าน500,000น้องสองปังแปดริ้ว
จ้ะ แมนค่ะ
สูงเท่าไหร่เนี่ยแม่
สูง123กับ121ลูกปังนี่121ล้านหาแสน123
123กับ 121นะฮะผมเดี๋ยวมาเบิ้งทั้งสองตัวก่อนตั้งไหนค่อยอาจจะแยกตั้งไหนค่อยว่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
บ่มีตำหนิหยัง
รับประกันค่ะแล้วเบิ้งแนวโอ้ย
อัตลักษณ์ชัดเจนนะเขาเปิด
เบิ้ง ค่ะหน้าเขาเปิดตาแต้มแก้มแต้ม
อันนี้คือลูกล้าน500,000 นะครับ 123เบิ้งเทียตัวก่อนถ้ายกสูงนะแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะยกสูงนะ
นะครับกกหางพุ่มหางเพิ่น เบิ้งรอบๆกันนะครับนี่นมซีเต้า อ่ะฝนตกเย็นพอดีนะครับควายเพิ่นก็สดชื่นนะครับ
มาทุเทียมีแต่แดด
อันนี้คือลูกสาวปังแปดริ้วสูง121นะแม่เนาะ
รอบนี้เป็นคน ค่ะแข้งขาใหญ่
วัย 11 เดือน นี่ครับเป็นแต่เอาไปเลี้ยงทั้งคู่เลยขวนตกสวงพร้อม นะครับขวนตกสวงซ้าย
กินเก่ง
อ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้สองสาวนะครับ อันนี้เปิดคู่ไว้หลายไหมแม่
เปิดไป12 7,000จ้ะ
127,000เนาะ
ค่ะข้อใหญ่
ราคานี่คือแพ็คคู่
ค่ะแพ็คคู่ค่ะ
แต่คันพี่น้องสิขอแยกตั้งใดค่อยโทรมาคุยกัน
ค่อยคุยกัน
เอาบอกเบอร์ไว้ก่อนแม่
089-7158121
นะครับเปิดคู่แรกไว้สาวสวยนะครับ
แล้วมึงข้อเพิ่นเนี่ยผลโอ้ยข้อ
เนี่ยอันนี้คือลูกสาว 1,500,000สูง 123นะครับแล้วก็มีลูกสาวปังแปดริ้วสูง 121นะครับขวัญดีนะครับนี่ขวัญดี127,000เนาะ
จ้ะ จ้ะ ตัวนี้ได้ยาว
นะครับราคาแพ็คคู่ เอาพอที่ว่าสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมฝนก็ตกแห้งมาเรื่อยนะครับผมอันนี้เป็นน้องสามแล้วเนาะ
น้องสามค่ะ
ตัวที่สามนะครับ
หน้าตามึงด้วย <laughs> ลูกสาวของเพชรเจริญจ้ะ
เพิ่นเป็นลูกสาวของใครแม่ เพชรเจริญ นะครับเพชรเจริญไอ้นี่จักปีจักเดือนครับนี่
18 เดือนค่ะค่อยสิเข้า18 เดือนนี่แหละ17 18 เดือน
18 เดือน สูงแล้วเนี่ยแม่
สูง125
125
ค่ะ
นะครับผม125นะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้มีเอกสารด้วยกัน
นี่ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอกสารในถุงหันเดี๋ยวค่อยพี่น้องเขามาเบิ่งเอาเพราะว่าฝนตกแห้ง
ใน ฝน ค่ะ
นะครับมีเอกสารมีใบมีหลอด ลูกสาวเพชรเจริญตัวนี้นะครับเบิ่งได้ความหนาเนาะแม่เนาะ
หนาข้อปั่นค่อยผัวรวด
หนาใหญ่นะครับนี่ข้อหนา ขวัญนะครับเบื้องหลังเพิ่นเบื้องหยังเพิ่น อ่ะเบื้องท้ายนะครับ นม ขันมิตรมีค่อยบอกกันนะแม่ตัวใด
ค่ะรับประกันตำนี้จ้า
ประกันตัวนี้ทุกตัว
จ้า
อันนี้เพิ่นก็จะเรื่องความหนา
ต้มหนา
นะครับเนื้อหนังดี
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดแม่บอกอยู่เนี่ย
สำหรับลูกสาวเพชรเจริญตัวนี้ สูง125นี่เปิดไปไรได้แม่
เปิดไป63,000จ้า
63,000เนาะ
จ้า
ราคานี่ก็ต่อในที่เก่า
ก็ได้คือเก่าจ้า
นะครับคอยมาเบิ่งเอกสารกับแม่เพิ่นนะครับ
จ้ามันหนา
พูดตันจะลือวันค่อยผูพี่น้องครับเบิ่งเอา
มันบังข้อเพิ่นเนี่ย
นะครับผมเอาคนที่ว่าอยากได้ นะครับควายสาวตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับ60,000หาเนาะ
จ้า
ต่อรองราคากันได้
ก็ได้คือเก่ามีรถบริการรับส่งคือเก่า
มีบริการรถส่งอยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาคุยกัน
จ้า
นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับ อ่ะมาเบิ้งตัวต่อไปกันเลยนะผมเป็นตัวที่4เนาะ
ตัวที่สี่
นะครับอันนี้เป็นลูกสาวของ
ปลากล้วยจ้า
ป๋ากล้วยหนองบัวลำพูนะครับผม จักเดือนแล้วแม่
กล้วยปิดสิเข้าปีแล้วจ้า
สีเข่าปีเนาะ
ค่ะ
สูงที่
125จ้า
125อันนี้ก็มีเอกสารด้วยกัน
แมนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเอกสารเบิ่งกันแม่ในฝ
ฝนเศร้าแล้วนะ
นซาแน่น้อยแล้วให้พี่น้องมีเอกสารทุกตัวพี่น้องครับค่อยมาเช็คกันนะครับผมแต่ว่า มีเอกสารทุกตัวอันนี้ลูกสาวปากกล้วย นะครับไว้นี่ครับผมกำหนดคลอด นะครับ เดือน7นะครับสิเขาสิ้นเดือน7นี่ก็สิขวบปีพอดี สูง 125นะแม่เนาะ
25จ้ะ จ้ะ
อ่ะเอาเอกสารไปก่อนแม่ มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับควายหน่อยอยู่แต่ว่าสูงสูงเนาะแม่เนาะ
สูงค่ะ
สูงยาวเนาะ หน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับเบิ่งเอา
หนางามตัวหนาเขาเปิดดีคนเขาใหญ่หนาเขาเปิดดี
เขาเปิดสวย เล็บดีแข้งขาดี นะครับขวนดีพร้อมผมเป็นขวนดีพร้อมขวนเกี่ยวงามเลย ลำตัวยาวโครงสร้างดี นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ลูกสาวปลากล้วย ไปพัฒนาสายพันธุ์กันผู้ใดตื่นนิดนึงนะครับผมถึงฝนตกพร้อมก็หาวนิดนึง <laughs> ครับเอาขวนดีทั้งสองข้างครับเบิ่งเอาครับนี่
ถือฝนก็อยากหาว
หน้าตาสวยนะครับลำตัวดี สาวน้อยตัวนี้นะครับ ลูกสาวปลากล้วยไว้ขวบปีสูง125เปิดไปแล้วได้ไหม
เปิดไว้75,000จ้ะ
75,000เนาะ
ค่ะราคาต่อรองได้
ราคานี่ ต่อในคือเก่านะครับแพ็คคู่หรือมัก
แพ็คคู่กับรถพิเศษ <laughs>
พิเศษอีกคือเก่า นะครับไปเลี้ยงเป็นคู่กัน
กันสนใจก็โทรมาโลดไม่ยงบ่ยากดอกว่าจะโทรมาต่อง่าย
ตอนง่ายเนาะ นะครับมีบริการรถส่งให้
ค่ะ
ลูกสาวปลากล้วยตัวนี้นะครับ75,000ราคานี่ต่อรองกันได้ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับเป็นตัวที่ห้านะครับผมเป็นสาวสวยกัน อันนี้เป็นลูกสาวของใครแม่
ลูกสาวของเจ้าล้าน500,000
1,500,000เนาะอันนี้อายุของเพิ่น
จ้า 15 เดือน
อายุ15 เดือนนะแม่เนาะ
จ้า
15 เดือนกับปี3 เดือน
จ้า
มีเอกสารด้วยกัน
เอกสารค่ะ
เอกสารมีพี่น้องครับมีใบมีหลอดนะครับสำหรับลูกสาว1,500,000ตัวนี้ สูงหลายได้แม่
สูง130จ้า
130นะครับผม โครงสร้างไม่ดีเลยเนาะ
โครงสร้างดี
มาเบื้องหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก่อน อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องครับหน้าเขาเปิดสวย
ชัดเจนป่ะนะหน้าเขาเปิดคนเขาใหญ่
ขวนคูสองทางนะครับตาแต้มแก้มจำมังข้อมีครบ เล็บดีมาเบื้องด้านข้างกัน เป็นสีดอกเหล้าแล้วแม่เนาะ
สีดอกเหล้า
สีสวย คอหนานะครับขวนดี เบื้องขวนเพิ่นอันนี้บ่รู้ว่าขวนอย่างแน่นะครับขวนดี
ขวนหลายนะกลุ่มอยู่
ขวนหลายเนาะ แข้งขาเบื้องเล็บเบื้องหยังเพิ่นนะครับสีสวยครับตัวนี้สีสวยท้ายยกสูง นี่ครับท้ายยกสูง
แต่ สูงไปก็นี่อยู่หลายอยู่เนี่ยถ่ายมันยกสูง
อ่างดีพร้อมเนาะ
จ้า
อ่างดีกกหางพุ่มหาง อ่ะเบื้องเล็บกันเล็บกระจิกดีครับเล็บน้อยกอดเขาในดี ผู้ใดที่ว่าอยากได้ลูกสาว1,500,000ตัวนี้นะครับผมสูง130แล้ว15 เดือน ตัวนี้เปิดไว้อะไรเลยแม่
เปิดไว้107,000จ้า
107,000
จ้าเปิดเบาๆรอบนี้จ้าไม่ย่องสิไปขายผักกรุงเทพนี่อาทิตย์หนึงสิบ่เห็นกันโดนเด้บาทเนี่ย
อ๋อก็เลยแบบอ่ะ
ก็เลยเลขควายออกปั่นแบ่งปั่นพี่น้อง
เอาแบ่งปันมาพี่น้องเนาะ
จ้า
ตัวนี้107,000ราคานี่ก็ตอนที่เก่า
จ้า
โครงสร้างดีนะครับอ้างดีนะครับสีสวย นะครับสำหรับลูกสาว1,500,000ตัวนี้มีเอกสารเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับผมเอาผู้ที่ว่าสนใจก็โทรมานะครับ ไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับเป็น ควายสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่ง อันนี้ตั้งชื่อไปไหม
น้องแพ้ไหม
น้องแพร่ไหมเป็นลูกสาวของ
ของบิ๊กอุทัยจ้ะ
บิ๊กอุทัย อันนี้จักเดือนแล้วแม่
ควาย14 เดือน
14 เดือนเนาะ
จ้ะ
สูงที่
128จ้ะ
128
เบิ่งแข้งขาเพิ่นแหน่
มีเอกสารนะครับผมเอาของเอกสารกันแม่
<laughs> เอกสารค่ะ
นะครับเอกสารลูกสาวบิ๊กอุทัยตัวนี้ นะครับผมกำหนดคลอดนะครับ30 เมษายนนะครับ14 เดือน ปี 2 เดือนเนาะ
จ้ะ
สูงที่
120ประกันไว้127ก็ได้จ้ะ
127บวกเนาะ
ค่ะ27 28บุหลังเอาตีตั้มไว้
มาเบิ่งโครงสร้างหน้าตาของเพื่อนพี่น้องครับ ที่เห็นในเด่นกับแข้งขาใหญ่เลย
แข้งขาใหญ่ข้อใหญ่
อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนค่ะเบิ้งนะ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอหน้าเขาขั้นซ้อนสวย
ตาแต้มแก้มจ้ำ
นะครับถุงเท้าขาว
หัวหมอท้องสวย
หัวหมอทองเล็บดี ตีนใหญ่
เล็บใหญ่ เล็บม่น
อะ เล็บน้อยนะครับเบิ่งเอากอดเขาในถุงเท้าขาวเขาไล่ด้านหลัง อ้างดีพี่น้องครับเบิ่งเอาเนี่ยหนา เบิ่งด้านท้ายกัน บั้นท้ายสวยนะครับบั้นท้ายสวย นะครับนมสีเต้าเนาะ
จ้า
เพื่อที่ว่าอยากได้พันธุกรรมนะครับของบิ๊กอุทัย ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับเพื่อนก็จะได้เรื่อง ของโครงสร้างที่หนากระดูกไง นะครับอัตลักษณ์ชัดเจน
เป็น ค่ะ
นะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้ น้องแพ้ไหมครับลูกสาวบิ๊กอุทัยสูง127บวก นะครับเปิดเวลาได้ไหม
เปิดไว้135,000จ้ะ
135,000ราคาในกระตอนให้เก่า
ตัวใดคือเก่าล่ะบ่ยากดอกก็จะโทรมา
เอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงแม่
089-7158121
ของแม่ยงนะครับอำเภอเมืองขอนแก่น
จ้า
มันนี่ก็เปิดนี่หลายตัวนะครับ
รอบนี้พี่น้องจับไว้ให้หลายบัดนี้ไม่ย่องปฏิออกตั้งจังหวัดบัดนี้ฮักขายผ้าไหมอีกรอบ
อ่ะมาเลือกเอานะครับมาเลือกเอามักตัวใดก็มาเลือกเอา
<laughs> มาเรียกเอา มาซอยเอาไปเลี้ยง
นะครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยแพ็คคู่เนาะ
ราคาแบ่งพี่แบ่งน้อง
แสน เอามักตัวใดก็โทรมาหาแม่ยงโดยตรงเลยสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามเร็วแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพอเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ